ครับผมตอนแรกก็จีบน้องบีอะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดว่าอะไรแต่ว่า ส่งนีโม่ไปเนี่ย คิดว่าเขาน่าจะชอบครับ
สลาตันเหรอคะ ซนมากทำทุกอย่าง บันจี้จัมป์เอย ดำน้ำในถ้ำเอย ลุยป่า อะไรพวกเนี้ย ถ้าไปกับเขาเหรอ คงไม่ไหวอะ นีโม่น่ารักมาก อยากเจอ อยากเจอตัวจริงแต่แบบ ยังว่ายน้ำไม่เป็นเลยอะเราไม่คิดว่าจะว่ายเป็นด้วยอะ คงไม่ได้มีโอกาสได้เห็นหรอก
อยากให้เขาได้มีโอกาสเห็นในความสวยงามของธรรมชาตินะครับ ผมก็เลยสอนเธอว่ายน้ำครับ คือตอนแรกบีเองก็ว่ายน้ำไม่ได้ งอแง ดื้อ เหนื่อยสอนเท่าไหร่ก็แบบไม่ยอมทำไม่ยอมทำ
ตอนแรกก็คือยังว่ายน้ำไม่เป็นแล้วก็กลัวน้ำมาก มีความรู้สึกว่าเวลาลงน้ำไปมันจะต้องมีอะไรมาแบบกัดเราแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความกดดันสูงมากเวลาลงน้ำเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะ จมน้ำบ่อยมาก เวลาแบบพยายามจะว่ายน้ำแล้วจมบ่อยมาก แล้วก็ไม่คิดว่า ชาติเนี้ยจะว่ายเป็น ก็ท้อนะตอนนั้นนะไม่อยากไม่อยากไม่อยากฝึกต่อไปแล้วแบบ ไม่อยากไม่อยากอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสลาตันก็ถามบีมาคำนึงว่าอยากเจอไหมนีโม่ตัวจริงอ่ะ ถ้าอยากเจออ่ะ ก็ต้องว่ายให้ได้
เราก็ค่อยๆทำไปจนได้ครับ แล้วในที่สุด เธอก็ทำสำเร็จ
แล้วบีก็ทำสำเร็จ
เปิดโลก
เปิดความรักเปิดสิงห์
เปิดสิงห์